ครับ หลังจากที่เราปิดนะครับ ประตูในทุกๆด้านออกมานะครับงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปิดสองด้านซ้ายขวาซ้ายกับหลังนะครับ งานของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างสวยนะครับ นี่ครับคืองานภายนอก อันนี้เป็นรถแคปนะครับยกสูง ผมจะให้ดูโดยรอบๆนะครับ งานของเรา ซึ่งจะเป็นอลูมิเนียม ทั้งหมดนะครับ หากลูกค้า ชั้นตะแกรงตัวนี้นะครับจะสูง เมตรแปดสิบนะครับและตู้ใบนี้ก็จะสูงอยู่ประมาณสองเมตรนะครับภายใน ปูพื้นด้วยอลูมิเนียมลายกันลื่นทั้งหมดนะครับ แต่ตัว ชั้นก็จะเปิดได้ซ้ายและขวานะครับมีจำนวนสองชั้น นะครับอันนี้เราก็ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าแล้วก็ภายในตู้นะครับหมวกลู่ลมก็จะสามารถเก็บของได้นะครับเปิดเป็นซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับด้านในก็จะมีไฟในตู้นะครับ งานทั้งหมดของเรานะครับ อู่เป็นเอกจะเป็นงานอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ จะไม่มีงานเหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ฉนวนแผ่นนะครับเป็นแผ่นแซนด์วิช ฉนวนกันความร้อนนะครับ ส่วนสเกิร์ตนะครับกันชนท้ายก็เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ แล้วก็มีตัวกันชนท้ายนะครับออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ผนังนะครับเรียบนะครับส่วนข้อครอบมุมต่างๆก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หนานะครับ มีตัวครอบมุมบน นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็นอลูมิเนียม นะครับ ส่วนใหญ่งานของเรานะครับจะเป็นงานอลูมิเนียมทั้งหมด นะฮะ อย่างสวยนะครับ แล้วก็จะมีไฟหรี่ด้านหน้านะครับตามกฎหมายกำหนด หมวกก็เป็นไฟเบอร์กลาส ขนาดใหญ่นะครับ สามารถเก็บของได้ นะครับด้านใน อันนี้คืองานหลักๆของ อู่เป็นเอกนะครับ แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการที่จะ แบบที่ออกไปเหนือจากนี้นะครับทางเราก็ ออกแบบและดีไซน์ให้นะครับเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้า ในแต่ละแต่ละงานนะครับ บันไดแข็งแรงครับเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปนะครับแข็งแรงครับ ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เราอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัว ประตูนี้ก็เปิดได้นะครับซ้ายและขวานะครับ ข้างในก็ จะเก็บของได้นะครับ ใหญ่มากนะครับหมวกใบนี้ เวลาปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นตะแกรงนะครับ ชั้นตะแกรง เหล็กซีก ออกแบบมาเป็นพิเศษ ลูกค้าจะใช้ในการเก็บอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ในการบริการนอกสถานที่ของศูนย์โตโยต้า นะครับบันไดแข็งแรงครับ อ่าโอเคนะครับนี่คือภาพรวม รถดัดแปลง เซอร์วิส นอกสถานที่นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการแบบที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็ โทรมาสอบถามแล้วก็ให้เราออกแบบได้นะครับ เรายินดีที่จะ ออกแบบและบริการ ให้กับท่านนะครับ โดยทีมงานมืออาชีพ ส่วนมือจับต่างๆนะครับของเราก็เป็นงานสแตนเลสนะครับ ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัววิธีด้านนี้นะครับเราจะ เปิดขึ้นมาได้นะครับ เปิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จะสามารถเก็บตัว ตัวเหล็กนะครับ ที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับอยู่ใต้คัสซีรถ นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับนี่คืองาน ตัวรถดัดแปลงนะครับที่ใช้ในงานใช้ในงานนอกสถานที่นะครับในการ service หรือจะเป็นรถเวทีออกอีเวนต์ก็ได้นะครับ อ่าแล้วเราจะมีตัวอีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังประกอบอยู่ก็คือรถประชาสัมพันธ์ นอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว ในโอกาสต่อไปนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่อู่เป็นเอกนะครับ ที่ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หรือ จะเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเราก็ได้ครับ อู่เป็นเอกนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวตู้รถประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ